หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน เกมล่าเวียดกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัสส์ ตอนที่ 13 นั่นหมายความว่าทั้ง4มัจจุราชจะต้องหามุมยิงจากที่ต้องรับมือด้านหน้าตรงเพิ่มขึ้นอีกแต่ไม่เป็นปัญหาเลยสำหรับงานที่มากกว่าคนอื่นแม้จะเสี่ยงตายมากกว่าด้วยก็ตามด้วยหัวใจที่ลุกรบตลอดเวลาหากมีโอกาสได้สังหารศัตรูแล้วเขาจะรับงานทันทีจนบางคนคิดว่านี่คือการที่ได้รับเกียรติที่สูงกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไม่มีรายงานจากชุดสังเกตการล่วงหน้าดังนั้นแนวตั้งรับจึงต้องใช้ความระมัดระวังเอาเองที่ระยะ500เมตรการเดินระวังอย่างนั้นมันคงใช้เวลาไม่น้อยกว่าครึ่งชั่วโมงแน่พื้นที่ที่ค่อยๆไต่ลาดขึ้นอย่างนี้ถึงมันจะระมัดระวังการเดินสักเพียงใดก็ไม่มีทางลอดสายตาไปได้ และแล้วความจริงก็ปรากฏเมื่อเวียดกง4คนที่เป็นชุดนำโผล่มาก่อนที่พุ่มไม้ในระยะกว่า100เมตรเล็กน้อยชุดนี้ไม่ได้อยู่ในสายตามากนักเพราะถึงอย่างไรมันก็ไม่มีทางรอดอยู่แล้วดูเหมือนเงามัจจุราชพาดผ่านชะตาชีวิตตั้งแต่เริ่มออกเดินทางมาแล้วด้วยซ้ำก็ยังคิดอยู่ว่าถ้ามันมีญาณทิพย์มองเห็นความตายได้ก็คงเห็นกากบาทก้องเหลงทาบเด่นหลาที่บนกระบาลมันครบทั้ง4คนแล้วแน่ชุดที่ตามหลังมานั่นต่างหากที่ต้องให้ความสำคัญอันดับหนึ่งกำลังพลกว่า30คนกับปืน14กระบอกซึ่งการจัดสรรอาจมีปัญหาบ้างก็ได้นั่นหมายความว่าฝ่ายตั้งรับที่วางตัวซุ่มโจมตีจะต้องเตรียมการรับมือชุดหลังที่กำลังตามมาอีกและแน่นอนชุดนั้นมันต้องรู้ตัวล่วงหน้าแล้วตอบโต้มาอย่างรุนแรงอีกด้วย สี่เวียดกงเคลื่อนที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆอาการมองขวามองซ้ายมองไกลมองใกล้เห็นแล้วไม่น่าหวั่นเกรงเท่าไหร่นักไม่มีการเคลื่อนที่เป็นระยะระยะหรือโผล่ไปตามที่กำบังทั้งสี่ยังเดินมาบนเส้นทางที่ถูกใช้มานานจนเป็นทางเดินบนยอดเขากับปืนที่อยู่ในเพียงท่าเตรียมใช้อาวุธมีเหมือนกันที่มันพูดจากันแม้จะฟังภาษามันไม่รู้เรื่องก็พอจะเดาได้ว่ามันกำลังปรึกษากันเกี่ยวกับลักษณะภูมิประเทศบนยอดเขาที่จะใช้เป็นที่ตั้งฐานลอยของกำลังพลทั้งหมดนั่นเอง ยังไม่มีอาการสำเนียกภัยแม้จะเดินผ่านมือสังหารที่ถูกกำหนดตัวไว้แล้วแต่อย่างใด นักล่ารับจ้างที่อยู่ในชุดพรางสีเครื่องแบบกลมกลืนกับภูมิประเทศยามที่ซุกตัวเข้าไปอยู่ในพุ่มไม้ด้วยแล้วคนที่เห็นได้ต้องจ้องมองอย่างจริงๆจังๆเท่านั้นจึงจะเห็นดังนั้นเมื่อสี่เวทโกงชุดนำมองเพียงผ่านๆนั่นหมายความว่ามันมองข้ามมัจจุราชที่กำลังเอื้อมมือไปสะกิดมันนั่นเอง ผ่านแนววางตัวมือสังหารไปแล้วสัก19เห็นจะได้นักล่ารับจ้างมองย้อนไปทางทิศที่มันไต่ขึ้นมาเห็นกับตาว่าคนกว่า30คนที่ไต่ขึ้นมาแล้วกำลังชักแถวตอนเรียงหนึ่งเดินตามกันมาอย่างมีระเบียบไม่มีใครแซงใครเพราะช่องทางเดินมันแคบ และแล้วคุณพระช่วยถัดไปอีกประมาณ150เมตรเวียดกงกลุ่มที่ใหญ่กว่ากำลังคนมากกว่าแถวยาวกว่ากำลังเดินตามมาอย่างไม่เร่งร้อน ความสุขของมันหรือไงที่หลายๆคนเดินหยอกล้อหยอกเอินกันบางคนแหงนหน้าหัวเราะด้วยความขำขันบางคู่เดินกอดคอกันบางคนเดินสูบบุหรี่ซะอีกภาพในกล้องเล็งขยาย16เท่าที่หลังปืนตรวจการเพียงคร่าวๆก่อนเพราะนั่นที่หมายลำดับ3ที่คิดว่าอาจจะมีเวลาหรือมีโอกาสพอที่จะเล่นเกมกัน สี่มือสังหารวาดลำกล้องกลับมาทางทิศไอ้สี่คนแรกทันทีเมื่อระยะห่างของมันนั้นเกือบ39และชุดที่กำลังไต่เนินขึ้นมาอยู่ห่างไม่ถึง100เมตรดี หัวหน้าทีมมองดูลูกน้องอีก3คนเป็นการตรวจความพร้อมครั้งสุดท้ายจัดการกั้นลมหายใจเล็กน้อยแล้วลั่นไกทันที นัดเดียวร้องครั้งเดียวเดินต่อไปได้อีกก้าวเดียวเวียดกงคนหลังสุดโดนกระสุนหัวระเบิดขนาด 5.56 มิลลิเมตรเจาะเข้าที่กะโหลกซ้ายอย่างจัง อีก3นัดตามไปในเวลาที่แบ่งวัดไม่ได้เอาจริงๆเพราะมันห่างกันน้อยเหลือเกินความเร็ววิ่งของหัวกระสุนคงเท่ากันไม่งั้นทั้ง3เหยื่อสังหารคงไม่ร้องออกมาพร้อมกันภาพที่เห็นคือมันสมองของคนกับเลือดสดๆทะลักออกมาก่อนที่ร่างนั้นจะล้มลงไม่ต้องวัดผลไม่ต้องตรวจผลไม่ต้องดูว่าตายหรือไม่ M203 XMA 1 ทั้ง4กระบอกหันกลับมาทางด้านงานหลักทันที ทุกกระบอกถือเอาสัญญาณที่หัวหน้าทีมเริ่มยิงนั้นเป็นสัญญาณเริ่มด้วยเสียงลมเป่าปากลำกล้องดังพอได้ยินเฉพาะในแนวแต่เสียงร้องของคนนำกับเพื่อนที่ร่วมเดินกันมานั้นต้องมีอันไปเมืองผีชนิดเห็นกันต่อหน้าต่อตาเช่นนี้ทำให้หลายคนต้องตกตะลึงยืนงงอยู่กับที่ คราวนี้ครบแล้วทั้ง14กระบอกเป้าหมายที่ยังอยู่ในอาการตะลึงแม้จะนิ่งเพียง1หรือ2วินาทีแต่นักล่ารับจ้างก็ถือว่ามากเกินพอแล้วด้วยซ้ำสำหรับการเล็งจากกล้องขยายจึงลั่นไกส่งกระสุนออกไปทันทีผลก็คือเวียดกงจำนวนเกือบเท่าชุดยิงแรกต้องมาพบความตายความพิการเสียงร้องระงมไปทั่วบริเวณกลัวกับเสียงคนกลิ้งตกลงสู่เบื้องต่ำหลายคนที่จัดว่าไหวชาร์จตัวเองเข้าหาโคนไม้ใกล้ตัวที่สุดอากาถูกยกประทับเล็งเตรียมยิงแต่ก็ยังไม่สามารถลั่นไกได้เพราะไม่ปรากฏเสียงแห่งความตายนั้นออกมาให้ได้ยินเลยแม้เท่าเข็มตกคนที่ตายก็ตายไปคนที่เจ็บก็ร้องไปคนที่ยังอยู่ก็ต้องควานหาที่มาของความตายนั้นต่อไป ความตายที่ไม่มีสิ่งบอกเหตุมันคงจะน่ากลัวกว่าความตายที่มีเสียงนักรบผิวเหลืองซีดตาชั้นเดียวตัวเล็กที่เคยแผลงเดชศักดาถึงกับอึ้งทำอะไรไม่ถูกหลักยุทธวิธีเล่มที่เรียนมาฝึกมาไม่ระบุถึงศัตรูที่ไม่เห็นตัวเห็นตนไม่มีเสียงอย่างนี้ อาก้า RPG แต่ละกระบอกชี้ตรงไปทางทิศที่คิดว่าเพื่อนตนโดนยิงมาจากทางนั้นแต่ไม่มีโอกาสได้ลั่นไกเพราะจับจุดอะไรไม่ได้และได้แต่จ้องเขม็งอยู่อย่างนั้น กล้องเล็งขยาย16เท่าที่ยังไม่ต้องเปิดสวิตช์ใช้กลางคืนช่วยได้เป็นอย่างดีทันทีที่ภาพคนเคลื่อนไหว กระสุนย่อมวิ่งไวกว่าคนใครๆก็รู้แล้วก็ต้องเชื่อเวียดกงที่ดวงตกสุดขีดชาร์จตัวอย่างรวดเร็วเท่าที่มันจะทำได้เข้าที่กำบังแห่งใหม่ไม่รู้ว่ามันทำอย่างนั้นทำไมทั้งๆที่อยู่ที่เดิมมันก็น่าจะดีอยู่แล้วผลปรากฏว่ากระสุนจับเข้าส่วนหนาสุดของเป้าหมายคือลำตัวไอเวียดกงคนนั้นต้องถึงกับอาการตะกายอากาศแอนมือแอนตัวเป็นนางรำทิ้งอาก้าในมือล้มตัวลงนอนอย่างไร้เรี่ยวแรง ไอ้มือ RPG ที่สงสัยว่ามันจะจับทิศทางได้ยกเครื่องยิง RPG ขึ้นทาบลงบนส่วนลำต้นไม้ใหญ่ที่มันอาศัยกำบังเครื่องยิงอันยาวเท่าแขนขนาดนี้มีหรือที่กล้องเล็งขยาย16เท่าจะไม่เห็นดูเหมือนไอ้นบนั่นแหละที่กำลังบรรจงเอากากบาททาบเป้าหมายใจมันกำลังสับสนอยู่ว่าจะยิงเข้าที่เครื่องยิงหรือเอาเข้าที่ตัวคน RPG นิ่งแสดงว่ากำลังเล็งได้ที่แล้วไม่มีเวลาอีกต่อไป ไอ้นบตัดสินใจทันทีลั่นไกปล่อยกระสุนวิ่งเข้าชนกระบอกเครื่องยิงอย่างแรงก็แรงเท่ากับแรงปะทะของกระสุนนั่นแหละจะแรงแค่ไหนก็แล้วแต่แต่คนธรรมดารับไม่ไหวแน่ผลก็คือไอ้มือ RPG ร้องลั่นด้วยความตกใจเมื่อเครื่องยิงกระบอกนั้นกระเด็นหลุดจากมือจากตาที่กำลังเล็งส่วนตัวมันนั้นยังปลอดภัยอยู่แต่กระนั้นใบหน้ามันก็ไม่ต่างอะไรกับการเห็นผีตอนกลางวันแสกๆ นักล่ารับจ้างถึงคราวภารกิจซุ่มโจมตีต่างปักหลักนิ่งเงียบสายกล้องเล็งหาที่ซ่อนตัวของเหยื่อสังหารคนทั่วๆไปยังเอาจริงเอาจังเหยื่อสังหารที่โดนส่วนปีกของแนววางตัวยิงเข้าใส่บางส่วนของร่างกายที่โผล่กำบังออกมาร่างพบกับความเจ็บปวดมากกว่าความเจ็บปวดจากกระสุนทั่วไปร้องลั่นกลิ้งตัวออกมาขาที่ถูกกระสุนทำให้มันไม่มีแรงยันตัวไว้ไม่ให้กลิ้งตกเขาได้ร่างคนก็เลยต้องกลายเป็นลูกขนุนกลิ้งกลิ้งกลิ้งไปจนกว่าจะมีอะไรมาดักไว้ อาก้าที่กล่าวว่าจำนวนประมาณ10กระบอกซันโวตอบมาวิถีกระสุนที่ไม่มีจุดเล็งที่แน่นอนวิ่งเข้ากระทบต้นไม้และพื้นดินจนปลิวว่อนฝุ่นฟุ้งกระจายนักล่ารับจ้างยิ้มเครียดที่มุมปากเมื่อจับจุดที่มีเสียงกับแสงไฟปากลำกล้องอาก้าได้ ไอ้สัตว์แน่นักละมึงไอ้ชาติเปลยออกมาแล้วคลานออกซ้ายเล็กน้อยเพื่อหามุมยิงให้ได้ อาก้าสองกระบอกที่อยู่ตรงหน้าระยะกว่า100เมตรกลาดเข้าใส่ไอ้ชาติที่กำลังกลิ้งตัวอย่างหูดับตับไหม้ร่างที่โผล่เพียงวับวับแวมแวมเรียกความสนใจแต่ดูเหมือนจะไม่ระคายผิวแม้เส้นขนไอ้ชาติก้มหน้ากบดานนิ่งอยู่อย่างนั้นกระสุนหลายนัดเฉียดแผ่นหลังไปจนรู้สึกร้อนสิ้นเสียงปืนไอ้ชาติกลิ้งต่ออีก กูไม่เว้นมึงแน่ไอ้แก้วไอ้สัตว์ยิงกูใช่ไหม เกือบ10 เมตรที่ไอ้ชาติกลิ้งออกไปอาก้ายังระดมยิงตรงนั้นอยู่อีกการที่เวียดกงอยู่ที่ต่ำกว่าจึงไม่เห็นการเคลื่อนไหวของคนข้างบนได้ยิ่งระดมยิงก็ยิ่งเปิดเผยที่ตั้งเมื่อไอ้นบอีกคนที่อยู่ติดกับไอ้ชาติกลิ้งออกขวาคนละทางกับไอ้ชาติด้วยความตั้งใจอย่างเดียวกัน ไอ้ชาติได้ผลก่อนเมื่อจับจุดเล็งได้ร่างไอ้เวียดกงที่เห็นเพียงด้านข้างของลำตัวโดนกระสุนเจาะเข้าที่ชายโครงร้องลั่นอย่างกับควายถูกเชือด ไอ้นบไม่ยอมน้อยหน้าไอ้เวียดกงคนที่ซุ่มอยู่ด้านหลังคนที่โดนไอ้ชาติอุตส่าห์ใจเย็นยื่นดูเพื่อนร่วงไปกองกับพื้นต่อหน้าต่อตาความที่มันใจดำไม่ยอมช่วยเหลือเพื่อนฝูงมันก็เลยโดนบ้างไอ้นบเล็งเข้าที่โคนขาขวาอย่างแม่นยำโดยฤทธิ์หัวกระสุนแบบกระทบแตกหรือหัวระเบิดที่ทะลุทะลวงชำแรกเนื้อมันเข้านั้นเชื่อเถิดว่าบรรดากระดูกคงป่นปี้ยี่ยับจนไม่สามารถเข้าเฝือกจับต่อกันได้คนแล้วคนเล่าที่เพื่อนมันต้องโดน อาก้านัดกันแผดเสียงออกมาปริมาณกระสุนที่แต่ละคนว่านั้นเล่นกันจนหมดแม็กนักล่ารับจ้างที่คุ้นเคยกับการระดมยิงเป็นห่าฝนอย่างนี้จึงไม่รู้สึกวิตกอะไรแต่อย่างใดสายตากดเข้าที่กล้องเล็งมองการเคลื่อนไหวของเหล่าศัตรูยังไม่ลดละ จำนวนปืนอาจจะเท่ากันแต่ปริมาณกระสุนน้อยกว่ากันหลายเท่านักเวียดกงที่ระดมยิงเตรียมสั่งลาเมื่อภาพปรากฏในกล้องเล็งมีหรือที่นักล่ารับจ้างจะปล่อยให้ผ่านไปได้ง่ายๆไม่ต้องสั่งไม่ต้องบอกก็ได้ว่าศัตรูกำลังจะถอยเมื่อมันจะปิดฉากการยิงด้วยการยิงที่หนักขึ้นนั้นก็ในเมื่อมันไม่รู้แน่ว่าเป้าหมายอยู่ที่ไหนบ้างแล้วมันจะยิงออกมาให้ได้ผลได้อย่างไร ไอ้เชษที่พยายามจับตาดูเวียดกงคนบาดเจ็บมานานโดยคิดอยู่ว่าเดี๋ยวเพื่อนของมันต้องเข้ามาช่วยไอ้คนนี้แน่ซึ่งก็เป็นไปตามที่คิดเวียดกงคนที่กำลังยกเพื่อนขึ้นบ่าต้องถึงกับอาการล้มตึงตายคาที่เพราะกระสุนเจาะเข้าจุดตายพอดี ไอ้มนที่เป็นหมอประจำชุดใครๆก็ว่าหมอฆ่าคนบาปมากกว่าคนที่ไม่ได้เป็นหมอแต่ไอ้หมอมนนายสิบพยาบาลประจำชุดไม่ได้คิดอย่างนั้นขึ้นชื่อว่าแก้วขึ้นชื่อว่าเวียดกงแล้วไอ้หมอมนไม่เคยละเว้นตรงกันข้ามมันพยายามใจเย็นเลือกแต่จุดตายทั้งนั้นดังนั้นรายที่ต้องตกเป็นเหยื่อสังหารของไอ้หมอมนจึงไม่มีคำว่าบาดเจ็บเพราะมันตายทันที ไอ้นิดไอ้ชาติที่ไม่เคยเก็บความรู้สึกเกี่ยวกับการรอมันต้องพยายามกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาเพื่อหามุมเล็งให้ได้แล้วก็ดูเหมือนว่ามัจจุราชจะเข้าข้างพวกมันตลอดเวลาเพราะทุกครั้งที่มันหามุมเล็งใหม่จะได้ผลเกินคาดเสมอ